สวัสดีครับผม วันนี้ ที่มาทำอาหาร อยู่เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน นึ่งปลา ปลาค่อน้อยสองตัว ครับ ปลาค่อน้อยสองตัว ใส่ผัก 3 กิโลแล้ว ย้านบ่อิ่มครับ ผักกาดดอก อันนี้ก็ มะเขือ อันนี้ ผักกาดดอกคือกันนะ แต่ว่ามันคนละดอก คนละดอก อันนี้ก็ผักกาดดอก อันนี้ก็ผักกาดดอก คนละดอก แต่ก็แซ่บ น้ำต้มฮ้อนแล้วครับ ใส่หม้อนี่ครับ บ่ได้ใส่หม้อนึ่ง ใส่หม้อนึ่ง เดี๋ยวเวลานึ่งข้าว ข้าวมันสิเหี่ย ก็เลยใส่หม้อนี่ ผักก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ ล้างแช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อครับ นี่ครับ บ่มีเตียวมวยเด้ ใส่แผ่นเหล็กอันนี้ อัดเข้าไปเลย มันจะลงพอดีกัน มันจะอัดพอดีกัน ไอความร้อนมันจะขึ้นนี่หมดเลยครับ มันจะบ่ออกด้านข้างครับ มันจะขึ้นนี่หมดเลย เพราะว่าตัวนี้อัดลง ปลาใส่ก่อนครับบาดนี้ ปลานี่แข็งเป๊กเลย ปลาแช่เย็นนะ แข็งเป๊กเลยครับ เดี๋ยวผักใส่บาดนี้ ล้างใส่ตู้เย็นไว้อย่างดีครับ มีแต่มากิน อย่างเดียว อันนี้ผักกาดหัวคือกัน บ้านเราเอิ้น อยู่แถวบ้านเอิ้นผักกาดดอกครับ กะหล่ำดอกครับ บ่แม่น เอิ้นผักกาดดอก แซ่บครับ มันจะออกหวานๆ ผักอันนี้ เอามานึ่งกับแจ่วครับ ออกหวานๆ ครับ โอ้ขาวงามขนาด ใส่พร้อมกันเลยครับ ใส่พร้อมกันเลย ลายหัวหนึ่ง เต็มหม้อนะครับ ผักอันนี้มันใส่ผักอันนี้ไว้จะใส่ที่หลังครับ เพราะ ว่าผักอันนี้ ถึกน้ำร้อนในเดือนก็กินได้แล้ว เอาไว้ใส่ที่หลังครับ เอ้าลืมใส่ข่าตะไคร้ เดี๋ยวครับใส่ข่าตะไคร้ก่อน ข่าตะไคร้ก็ลืมใส่เนาะเมื่อกี้นี่เนาะ ใส่แต่ผักหลายโพด นะครับตะไคร้ใบมะกรูดก็บ่ได้ซื้อมา ซอยใส่นะครับ ดับกลิ่นคาวซื่อๆดอก ใส่เพื่อดับกลิ่นคาว เดี๋ยวมาล่อถ้าใส่ ผักกาดดอกผักกวางตุ้งดอกอีกรอบนึงนะครับนะ ตอนนี้ก็ใส่ผักกาดดอกไปสักก่อนกระดอกนี่ครับใส่ไป ความร้อนกำลังขึ้นเต็มที่เลย ใส่ผักกาดดอกตอนนี้ ก็ปลาเกลือกับปลาที่ทุกเกิดผักกาดดอกมันจะเปื่อยครับ นะผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งใส่ไม่ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวมันจะเปื่อย คือรอให้ ผักสองอย่างนี่สุกก่อนครับเนาะไอ้ มะเขือครับ กะหล่ำดอกพวกเขาอื่นจังแม่นยังผมก็อื่นบ่จักดอก รอให้มันสุกจักหน่อยก่อนครับพร้อมกับปลา จังเอาผักกวางตุ้งดอกใส่เนาะ สุกแล้วครับบัดนี้ ปลาสุกแล้ว ใส่ผักกวางตุ้งดอกบัดนี้ ครับกวางตุ้งดอก เต็มหม้อเลยครับ ปลาค่อน้อยสองตัว มีแต่ผักล้วนๆ นะครับ บาดนี้รอผักสุกพุ่นละ สุกแล้วครับบาดนี้ ผักก็สุกพอดี นึ่งปลา กินกับแจ่วครับ มาเด้อครับ มาแซ่บๆ นำกัน ที่ได้ตำบักแตงครับนี่ ตำบักแตงกินกับนึ่งปลา แต่ที่ได้กินบ่ละนึ่งปลา ย่านได้ตำบักแตงกินกับนึ่งผักนี่แหละ ปลาเอาไว้กินมื้ออื่นครับ เพราะเฮ็ดแนวกินที่เฮ็ดนี่ เฮ็ดเพื่อมื้ออื่นนำครับ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานตื่นขึ้นจั่งบ่ได้เฮ็ด นึ่งแต่ข้าวแล้วก็ห่อแนวกินที่เฮ็ดสำเร็จมื้อนี้ไปเลย บ่ต้องตื่นมาเฮ็ดแนวกินอีกรอบครับ ก็คือเฮ็ดแนวกินไว้แต่ตอนแลง ตอนเช้าก็เอาไปนำเลย แต่ว่าอาหารเย็นนี่ก็นี่แหละครับ ตำบักแตงนี่แหละ เดี๋ยวล้างก่อน นี่ละแนวกินมื้อนี้ครับ ตำแตงครับ นึ่งปลา นึ่งปลาก็สงสัยสิได้กินน้อยเดียวละปลา สิกินแต่ผักละหลายกว่า ตำแตงกินกับนึ่งผัก ปลาไว้กินมื้ออื่นกับแจ่ว ตำแจ่วบักพริกดิบ ก็ซั่นก็ตำแจ่วบอง ตำน้อยเดียวก็อิ่มแล้วครับกินผู้เดียว คันย้านบ่อิ่มก็ใส่พริกหลายๆเผ็ดๆอิ่มแท้ครับจะจ้ำแต่น้ำ กินผักหลายๆเอาก็อิ่มดอก บักแตงก็แพงเด้ซุมื้อนี้2 หน่วย 15 บาทเนี่ยบักแตงรุ่นนี้แหละ2 หน่วย 15 บาท บักแตงลาดถ้าบักแตงกวาก็5 หน่วย 10 บาท ก็สิถูกหน่วยละ2 บาท ก็แล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับถ้าหน่วยใหญ่หลายมันก็4 หน่วย 10 บาท นะครับ เต็มถ้วย กินบ่หมดครับเนี่ย พริกครับ มักเผ็ดใส่เผ็ด มักบ่เผ็ดก็ใส่หลาย นะครับก็บ่หลายปานใด ประมาณ 14-15 หน่วยครับบ่คักใส่อีกจักหน่อยครับจวด นะครับ ประมาณนี้แหละบักพริก ก็หลายเติบอยู่ หลายเติบอยู่ครับ20 กว่าหน่วยพุ่นละ บักแตงหน่วยเดียวใส่บักพริก20 กว่าหน่วย ตำแห้งกับฟูใช้วิธีบดซะเลย บ่แม่นตำบักแตงครับอันนี้ ผมเบิ่งแล้วว่าบักพริก ตำบักพริกใส่บักแตงบ่แม่นตำบักแตงใส่บักพริกนี่ โอ้หลายเติบอยู่ หลายเติบอยู่พุ่นน่ะ หลายเติบเด้พุ่น เกือบ30 หน่วยพุ่นล่ะ แตงมีหน่วยเดียวนึงบัด พริก30 หน่วยกับบักแตงหน่วยเดียว โอ้สงสัยจะ เผ็ดจี๊ดเลย ผงชูรสก็ใส่ตามความชอบ อันนี้ บ่แม่นช้อนโต๊ะเด้ออันนี้ปูโต๊ะ นี่ปูโต๊ะ น้ำปลาร้าเพิ่นว่าแซ่บ ใส่เต็มช้อนนี่ลองเบิ่งเนาะ เต็มเลยครับช้อน จักสิเข้มสิจั่งใดแล้วบาด เต็มช้อนเลย ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงพอใส่หลายบ่ได้ บักนาวก็จะ ต้องใส่บักนาวเบิดครับ ใส่บักกอกแทนเอา บักกอกก็ใส่น้อยเดียวก็พอแล้วล่ะ ส้มฝาดบักกอกก็ได้ แล้ว มาตำเข้ากันกันจักหน่อยกันบาดนี้ บ่เค็มกับเผ็ดเด้อ ลักษณะนี้ ลักษณะแล้วต้องใส่ทั้งเค็มทั้งเผ็ดนั่นล่ะ ได้ พริกก็เต็มครกครับพี่น้องเอ้ย พริกก็เต็มครก โอ้ตีลังกาเลยเนาะช้อนก็ได้ สุดยอดแล้วครับนี่ความเผ็ด โอ้ครับ สุกแล้วครับ ได้ที่ได้ ตำแตงกินกับผักลวกนี่แหละ โอ้ ร้อน จ้าวเลย ปลาอยู่ข้างล่าง เอาบ่ได้หรอกครับ ปลาอยู่ข้างล่าง ใส่สิได้แต่ส่ำนี้ละ ตำบักแตงกับ ลวกผักนี่ละมื้อนี้ เจอปลา โอ้ เจอปลาแล้วครับ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง อ้าว เกลี้ยงนี้ล่ะ นี่นะครับ อาหารมื้อนี้ น่ากินมื้อนี้ ตำบักแตง ตำบักแตง นึ่งปลา ปลาอีกส่วนหนึ่งอยู่เครื่องนี่ ปลามันตัวน้อยหลาย มันก็ขาดจากกันแล้วครับ เอ้า กล้องก็บ่เห็นหุ่งหรอกครับ ตาก็ลาย กล้องเอาถ่ายไปทางหนึ่ง แต่ว่าตามันหันไปทางหนึ่ง นี่แหละครับ น่ากิน อันนี้เอาไว้กินมื้ออื่นครับ อันนี้ ที่ได้ตำแจ่วไปกินมื้ออื่น อันนี้ กินแลงนี่นะครับ นี่ ตำบักแตง สงสัยสิเผ็ดหลายอยู่ อันนี้ผักกวางตุ้งดอกกับ เขาเอิ้นอิหยังครับ กาดดอก กะหล่ำดอก นี่กวางตุ้งดอก นี่มะเขือ นี่ปลาค่อน้อยครึ่งตัว อิ่มอยู่ดอกครับ ส่ำนี้พอครับ มาเลยครับ แซ่บๆ นำกัน มาครับผม กินข้าวบาดนี่ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ตำบักแตง อันนี้นึ่งผัก นึ่งผักใส่ปลา เฮ้ย ผักกาดดอก ลำมันแก่แล้ว มันจะไป ตำบักแตงก็สุดยอดเลย มีแต่บักพริก อันนี้มันแก่ครับ ยำบ่ได้แล้ว แข็ง หลายมื้อแล้ว เหี่ยวแล้วก็แข็งไปพร้อม เคี้ยวอ่อนๆอยู่ ผักกาดดอกขาวจั๊วะเลย ว้าว โดดลง ถ้วยตำบักแตงละบาดนี้ นะ หวาน ตำบักแตงก็มีแต่บักพริก พริกแดง ตำบ่แหลกก็มี ยังเป็นหน่วยอยู่ก็มี นึ่งผัก ด้วยปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยกับปลาค่อน้อยอีหลี หางปลาค่อน้อย แต่ปีเดียวบ่เห็น โลละ 150 พุ้นเด้อ แพงหลายครับ ปลาในกรุงเทพมันแพงเป็นบางอย่าง มันแท้ปลามาจากบ้าน ทางอีสาน ไม่ต้องไปถามถึงนะครับแพงหมดทุกอย่าง ปลาซิว ปลาซิวโล200ครับ แพงกว่าปลาควายอีก นี่ครับผัก กัดกวางตุ้ง ใส่ข้างในมันหวานหวาน มันนี่ก็อิ่มพอดี อิ่มน้ำผัก กินแต่ผักนี่ก็อิ่มนะ ไม่ได้อิ่มของอิ่มผัก อันนี้ แกกิน ใส่ข้างในมันได้ครับเนี่ย บอกว่ากินข้างในมันจะอ่อนนุ่ม หวาน สงสัยจะอิ่มแล้วครับบัดนี้ แล้วกินที่เหลือก็กินมื้ออื่นพุ้นล่ะครับ โอ้ ขวดน้ำแช่เย็นขนาดจนแตกครึ่ง แตกออกข้างเลยครับ ข้าวอิ่มนอนหลับฝันดีครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้นอนหลับฝันดีนะครับเด้อ